อารยธรรมที่หายไปในพริบตาความลับของแอตแลนติส แอตแลนติสนครที่สาบสูญซึ่งถูกกล่าวขานถึงความมั่งคั่งและความรู้ขั้นสูง ปรากฏครั้งแรกในงานเขียนของเพโตร นักปรัชญาชาวกรีกโบราณ ในบทสนทนาเรื่องทิเมอุสและครีเทียส เพโตรเล่าว่าแอตแลนติสเป็นอาณาจักรทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ตั้งอยู่เลยเสาหินเฮอร์คิวลิส ช่องแคบยิบรอลตาร์ในปัจจุบัน ผู้คนในแอตแลนติสมีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และมีอำนาจทางทหารเหนือกว่าใคร พวกเขาพยายามที่จะพิชิตเอเธนส์ แต่ถูกเทพเจ้าลงโทษ และนครนั้นจมดิ่งสู่ทะเลภายในวันเดียวและคืนเดียว ทฤษฎีเกี่ยวกับที่ตั้งของแอตแลนติสนั้นมีมากมาย ตั้งแต่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ใกล้กับเกาะซานโตรินี ซึ่งเคยเกิดการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่ในยุคโบราณ ไปจนถึงทวีปแอนตาร์กติกา บางก็เชื่อว่าแอตแลนติสเป็นเพียงเรื่องที่เพโตรแต่งขึ้น เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจเกี่ยวกับความทะเยอทะยานและความเสื่อมโทรมทางศีลธรรม อย่างไรก็ตามความลึกลับของแอตแลนติสยังคงดึงดูดผู้คนให้ค้นหาและไขปริศนาต่อไป หลักฐานที่สนับสนุนการมีอยู่ของแอตแลนติสส่วนใหญ่นั้นมาจากตำนานและความเชื่อต่างๆ มากกว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ มีการค้นพบโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่ผิดปกติใต้มหาสมุทร ซึ่งบางคนเชื่อว่าเป็นซากของแอตแลนติส แต่ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดนอกจากนี้ ยังมีการเปรียบเทียบวัฒนธรรมโบราณต่างๆ เช่น อียิปต์โบราณและอารยธรรมมายา กับความเจริญของแอตแลนติส แต่การเชื่อมโยงเหล่านี้ยังคงเป็นเพียงสมมติฐาน ถึงแม้ว่าแอตแลนติสอาจเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่เรื่องราวนี้ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายในด้านวรรณกรรมภาพยนตร์ และเกมต่างๆแอตแลนติสเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองความรู้และความหายนะ เตือนใจให้เราตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และสำคัญของการรักษาสมดุลระหว่างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และคุณธรรมจริยธรรม ไม่ว่าแอตแลนติสจะมีอยู่จริงหรือไม่ความลึกลับของมันจะยังคงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านาน